แล้วก็มาที่ดอกสุดอู้ก็ เฮ้ยทุกคนดูดิ คำเตือน ต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมจากค่าย pragmaticplay นั่นเองนะคะ ชื่อเกมว่า The Knife King นะคะ เกมนี้ก็ยังไม่เคยเล่นอีกแล้วนะคะ เราจะมาลองเล่นพร้อมๆกันเลยนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาซื้อฟรีสปินนะคะ ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับเบ็ด ยี่สิบ บาทเนาะ ก็หรือเราเพิ่มดีวะ แบบ ถ้าเพิ่มมันจะได้กลมๆไหม หรือไม่เพิ่ม โอเค พันหกก็พันหกนะคะ ก็อ๋อ เป็นตัวอัศวินนะคะ ก็ตามชื่อเลยเนาะ The Knife King นะคะ ราชาอัศวิน ชนะเจ็ดครั้ง โอเค แสดงว่าฟีเจอร์ข้างในมันปังแน่นอน เพราะว่าเกมส่วนใหญ่อะที่ให้ฟรีสปินน้อยอะ ฟีเจอร์ข้างในมันจะหนักข้อทุกคน กำลังเลือกสัญลักษณ์พิเศษ แล้วไงต่อครับ หกสิบบาท อือฮึ อ๋อ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆหรอ นี่ร้อยแล้วนะ ร้อยสี่สิบจ้า ชนะเลิศ ร้อยสี่ โอ้ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว หกร้อยสิบเอ็ดบาท อ๋อ มันเพิ่มทุกครั้งเลยว่ะทุกคน ตอนนี้เป็น สองร้อยสี่สิบ แล้วนะคะ ก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบ สำหรับดอกนี้ แล้วเราก็ยังเหลืออยู่นะ สี่ร้อยแปดสิบ โอเค เราเหลืออีกกี่ครั้งอ่ะ อีกสามครั้ง หู สามร้อยยี่สิบ แล้วก็บวกเข้าไปนะคะ เมื่อกี้เป็นรางวัล เริ่มต้น ตอนนี้เป็นรางวัล ขั้นที่สองแล้วนะคะ เมกะนะคะ สี่ร้อยแปดสิบไหม หรือไง เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เกิน เกินปะ หกร้อยสี่สิบนะคะ เพราะว่ามัน สามร้อยยี่สิบสองอันไง โอ้ my god แถมมาอีกสิบบาทจ้า โอ้โห สามร้อยแปดสิบ คือเราอะได้ทุกครั้งเลยเว้ยทุกคน มันก็เลยแบบเก็บมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เราก็กำไรแล้วนะคะ เข้าสู่ สองพัน บาทนะคะ โอ้ my god เจ็ดร้อยยี่สิบ เนาะๆเลยดอกนี้ ดอกสุดท้ายต้องมีแล้วไหม หรือยังไง เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดร้อยหกสิบ จ้า แล้วก็มาที่ดอกสุดอู้ ก็ เฮ้ยทุกคนดูดิ ห้าร้อยยี่สิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นรางวัลใหญ่กันเลยนะครับผม โอ้ my god ดอกสุดท้ายนะคะ เขาจัดให้เราแบบเน้นๆ จุกๆเลยนะคะ โอ้ หนึ่งพันแล้วว่า เดือดเกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามพันเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห สามพันกว่าบาท สามพันนิดๆ สองพันแล้วนะคะ อื้อหือ เลขเขาไหลกันแบบรัวๆมากนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สำหรับดอกนี้เน้นๆเลยนะคะ เราก็ได้มาทั้งหมด ห้าพันหกร้อยกับแปดสิบเอ็ด บาทใน เจ็ด ฟรีสปินนะคะ โคตรเดือดเลยทุกคน โอ้โห ว่าแล้วเห็นไหม บอกแล้ว เกมที่มันแจกฟรีสปินน้อยๆอ่ะ มันจะมีฟีเจอร์แบบเด็ดๆข้างในนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ